สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้จะมาผัดผักเนาะค่ะเนาะ ผัดผักกินอย่างเดียวค่ะ ไม่ทำอะไรเลยนะคะเนาะ ไม่ใส่อะไร ไม่ใส่หมู ไม่ใส่ไข่นะคะ ผักล้วนๆนะคะ วันนี้ผัด ผักอย่างเดียวค่ะ ล้วนๆเลยค่ะ ล้วนๆ แล้วก็มีอันปาปริก้ากัน บักพริกหยวกบ้านเฮาเนาะ เอิ้นบักพริกหยวก แล้วกัน หัว อิหยังก็ หัวผักกาดเนาะค่ะเนาะ หัวผักกาด แล้วก็สิใส่อันนี้ สิใส่ผักอันกาดนำต้นอีกเนาะค่ะเนาะ อันของมันสุกเร็วนะคะเนาะ กาดบ้านเราใส่ไปทั้งต้นเลยนะคะ แต่หั่นแบบเป็นเสี้ยวๆไว้แล้วนะคะเนาะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย นะคะ ตามด้วยซีแซ่บนะคะเนาะ ซีแซ่บ ซีแซ่บ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ซีอิ๊วขาว ทำกันกินง่ายๆเนาะค่ะเนาะ สูตรใครก็สูตรมันเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำมันหอยเลยค่ะเด้อ มักหน่อยมักหลายใส่ตามใจชอบเนาะค่ะเนาะ กินไปด้วยบ่จ้าพี่น้องจ๋า ไม่มีหมู ไม่มีไก่ ไม่มีไข่ ไม่มีเนื้อ ไม่มีกุ้งนะคะ ผักล้วนๆค่ะ ผักอย่างเดียวเลยนะคะ อันนี้ว่าเรียกผัดผักจริงๆเลยค่ะ ผัดผัก แล้วก็รอดูให้ ผักกาดของเรา ผักกาดเขียวนะคะ ให้มันยุบตัวลงหน่อยแล้วก็เอาลงได้นะคะเนาะ คือผัก คะน้าก็ยุบตัวลงแล้วนะคะเนาะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ชิมเลยนะคะ คิดว่าโอเค ไงคะ สีสันน่าทานไหมเอ่ย เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ สีสัน น่าทานไหมคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็จะไม่ทานโชว์นะคะ ก็สิ เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ เมนูวันนี้ผัดผักอย่างเดียวนะคะเนาะ ผัดผักอย่างเดียวเลยค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ Sue DK มาดาม นอร์เวย์ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกๆ ให้กำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย